มาส่งนินจา สี่ร้อย ครับผม อันนี้กับจ่าเข้มรถซิ่งนะผม ไปติดตามช่องจ่าเข้มได้ นี่นี่นี่อันนี้ผมมาส่งตัว สี่ร้อย ไฮเกรดปี ยี่สิบ นะครับ
บ้าน
ก็
ในป่าไปเลยเลย
นะผม อันนี้ก็เรียกว่าบ้านส่วนตัวเลยนะผม ไปส่งทุกที่พี่ ไม่เกี่ยงนะแต่ว่ากระแทก
ขับต่อไปอีกหนึ่งกิโลเมตร
เรามาส่งรถหรือว่าเรามาทำอะไร
นะผม อันนี้ก็นึกว่าขนสิ่งเสพติด ไม่ใช่นะ ผมมาส่งบิ๊กไบค์นะ อย่าจับผมนะ เออ นะ ไม่เจอ ไม่เจอสิ่งที่เรียกว่าความเจริญหรือว่าถนน
บ้าน บ้านบ้าน
ไม่เจออะไรเลยนะผม เจอเจอแต่อะไรนะไล่
มัน ทางลูกรัง
เออทางลูกรัง
ฝั่งขวามีป่ามันฝั่งซ้ายป่ายูคา
ก็ แล้วเขาเอาบิ๊กไบค์ไปเขาจะขับออกมายังไงวะ โอ้โหนะครับบอลครับผม ครับ อันนี้ คันแรกไหมที่เป็นไบค์
คันแรก
คันแรกครับผมขับเองเนาะ
ครับ
ทำไมเลือกคันนี้ครับผม
เอ่อ อยากขับ
อยากขับ ใครแนะนำมาสี่ร้อย
หาดูเอง
อ๋อหาดูเองนะผม จริงๆ คนขับรุ่นนี้เยอะนะ ของแต่งเยอะ ผมก็ขับเหมือนกัน แต่งสติ๊กเกอร์ลายลายฉลามไว้ ไม่รู้ไม่ไม่รู้เคยเจอหรือเปล่า แล้วผมวันนี้ก็ผมมาส่งเรียบร้อยแล้วเนาะ เอาแต่ก่อนขับคันไหนมา
ร้อยสิบ
ร้อยสิบครับผมทำลูกไหม
ครับ
นั่นฟ้องแม่แน่นะผม โอเคนะผม ตัวนี้ก็มีของแต่งที่ติดมาเล็กน้อยผมจะเป็นการลงข้างของโมลิเทคนะ แล้วก็กุญแจจะเป็น keyless นะผมอยู่ในมือแล้วเรียบร้อยนะครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากคันนี้ผมทำรีวิวไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวขอบคุณน้องบอลคุณแม่มากนะครับผม กลับบ้านก่อนครับผม ครับโชคดีครับผม ขอบคุณครับคุณพ่อครับ